Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบหก ตอนที่ ยี่สิบห้า การก่อสร้างที่ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว และการทำเบคอนโฮมเมด เสียงงานช่างไม้ยังคงดังก้องไปทั่วในวันนี้ งานของเหล่าคนแคะเนี่ยมันช่างรวดเร็วเสียจริงๆ บรูโน่บอกว่าบ้านเดียวนั้นใช้เวลาสร้างแค่สิบวันก็เสร็จ ซึ่งมันก็เป็นจริงดังที่เขาว่าสิบวัน โครงสร้างก็เสร็จเรียบร้อย เหลือแค่เพียงการตกแต่งภายในอีกสองวัน สุดยอดไปเลย ตอนนี้พวกเขากำลังสร้างห้องแถวสำหรับคนโสดอยู่ ซึ่งมุโคดะสั่งทำไว้ทั้งหมด หก ห้อง แต่ละห้องจะมีห้องครัวขนาดเล็ก ห้องอาบน้ำ และห้องน้ำอยู่ในตัว บรูโน่บอกว่าบ้านแถวนั้นก็ใช้เวลาสร้าง สิบ วัน ถ้าตกแต่งภายในแยกกันแต่ละห้อง อาจจะนานกว่านั้นอีกประมาณ สามถึงสี่ วัน ถึงคุณบรูโน่จะบอกแบบนั้น แต่มุโคดะก็คิดว่าสุดยอดอย่างมากที่มันเสร็จได้ภายใน สอง สัปดาห์ เร็วจริงๆ อพาร์ตเมนต์แบบเมโซเนตนั้น อาจจะใช้เวลานานกว่านั้นสักหน่อย เพราะเป็นบ้านแบบใหม่ แต่บรูโน่บอกว่าเดือนเดียวก็เสร็จสิ้นแล้ว อพาร์ตเมนต์แบบเมโซเนตเสร็จภายในหนึ่งเดือนเร็วมากจริงๆ สรุปก็คือเรื่องการก่อสร้างปล่อยให้บรูโน่จัดการได้เลย มุโคดะเลยจะพักผ่อน พักผ่อนก็คือการทำสิ่งที่อยากจะทำนั่นเอง เมื่อไม่นานมานี้ มุโคดะได้ไปเจอเนื้อลมควันในเน็ตซุปเปอร์มา และไม่ลืมรสชาติของการกินเนื้อลมควันครั้งแรกเลย ในเมื่อมีเวลา มุโคดะก็อยากจะลองลมควันดูอีกสักครั้ง และสิ่งที่อยากจะลองทำคือ การทำเมนูหมูสามชั้นลมควันแบบง่ายๆ มุโคดะเจอในหน้าเนื้อลมควันของเน็ตซูเปอร์ ถ้าอยากจะทำเบคอนแบบจริงจัง ต้องหมักเกลือไว้หนึ่งสัปดาห์ แต่เบคอนหมูสามชั้นนั้นทำแบบง่ายๆ หมักเกลือแค่วันเดียวก็ใช้ได้แล้ว การลมควันแบบง่ายๆที่ยังคงความชุ่มฉ่ำของเนื้อหมูเอาไว้ การลมควันแบบชุ่มฉ่ำ กินเปล่าๆแบบนี้ก็อร่อย ทำแซนด์วิชก็ได้ หรือนำไปผัดกับข้าวก็ดีเหมือนกันทำได้หลายอย่างเลยละ เห็นแล้วก็คิดว่าต้องทำให้ได้ แถมยังเข้ากันได้ดีกับเหล้าด้วย หล่อแทบไม่ไหวเลยละ เอาไปกินกับเบียร์ก็คงจะสุดยอด แต่เบคอนหมูสามชั้นแบบง่ายๆเนี่ย ก็ไม่ได้ทำแค่วันเดียวเสร็จนะ หลังจากลมควันแล้วก็ต้องพักไว้หนึ่งคืน เพื่อให้รสชาติเข้ากันดี นั่นแหละคือเหตุผลที่มุโคดะจะต้องทำตั้งแต่ตอนนี้ มุโคดะวางแผนและเตรียมทุกอย่างเอาไว้แล้ว หลังจากเห็นเบคอนหมูสามชั้นแบบง่ายๆ ในเน็ตซูเปอร์ เมื่อวาน มุโคดะก็เตรียมทุกอย่างเสร็จสรรพ วัตถุดิบที่ใช้คือเนื้อหมูสามชั้นของดันเจียน มุโคดะเตรียมเนื้อก้อนที่ทาเกลือเมลคาดันเต้ที่ชอบใช้ และเนื้อที่ทาเกลือสมุนไพรที่เขาซื้อมาจากเมืองหลวง จากเหตุการณ์สุดเศร้าในครั้งก่อนที่มุโคดะถูกสามสหายจอมตะกะแย่งไส้กรอกลมควันที่เตรียมไว้กินกับเหล้าไป เขาจึงต้องเตรียมเนื้อหมูสามชั้นของดันเจียนไว้ให้เยอะๆหน่อย มุโคดะซื้อเตาแก๊สกระป๋องและหม้อจีนสำหรับลมควันมาจากเน็ตซูเปอร์ เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วและพร้อมสำหรับการทำกิจกรรมวันหยุดวันนี้ เริ่มลมควันที่สวนกันเลย การทำเบคอนโฮมเมด มุโคดะวางเตาแก๊สกระป๋องลงบนโต๊ะทำงานที่ทำจากเวทมนต์ดิน แล้ววางกระดาษฟอยล์ไว้ในหม้อจีน จากนั้นก็วางไม้ลมควันไว้บนนั้น วันนี้มุโคดะจะใช้ไม้ลมควัน ไม้ซากุระอันดับแรกมุโคดะจะลมควันไข่และชีสพร้อมกับหมูสามชั้นของดันเจียนไปด้วยเลย ไม้ลมควันซากุระนั้นเหมาะที่สุดสำหรับการลมควัน เพราะใช้ลมควันอาหารได้หลากหลายชนิดในครั้งเดียว หลังจากวางไม้ลมควันซากุระเอาไว้ มุโคดะก็วางตะแกรง แล้วก็วางอาหารบนตะแกรง อาหารที่ว่าก็คือหมูสามชั้นของดันเจียนที่ซับน้ำออกจนแห้ง ไข่ต้มปรุงรสชีส และชีสคามองแบรชีสจะละลายถ้าวางบนตะแกรงโดยตรง มุโคดะเลยต้องวางกระดาษฟอยล์ไว้บนตะแกรง แล้ววางชีสไว้บนนั้นอีกทีนึง จากนั้นก็ปิดฝา แล้วพับกระดาษฟอยล์ที่ยื่นออกมาจากหม้อ ให้คุมรอบอีกทีนึง วิธีนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้ควันรั่วไหลออกมาจากช่องว่างของฝาหม้อ อ๋อ คราวนี้มุโคดะใช้ฝาครอบแก้ว เพื่อที่จะมองเห็นข้างในได้ง่ายๆ และก็เริ่มจุดไฟได้เลย ช่วงเวลา สิบห้า นาทีแรกใช้ไฟปานกลาง แล้วลดเป็นไฟอ่อน ถ้าผิวอาหารนั้นมีความชื้น มันจะทำให้มีรสชาติเปรี้ยวที่ไม่พึงประสงค์ ถ้ามีหยดน้ำเกาะที่ฝาหรืออาหาร ให้ใช้กระดาษทำครัว ซับน้ำออกทันที อืม กำลังดีเลยนะเนี่ย เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง มุโคดากล่าว ก่อนจะนำไข่ต้มปรุงรสชีส และชีสคามองแบรที่มีสีสันสวยงามออกมา ยกเจ้าพวกนี้ออกไปก่อน ส่วนหมูสามชั้นของดันเจียนจะลมควันต่อไป ใกล้ได้ที่แล้วมั้ง มุโคดากล่าวเช่นนั้น ก่อนจะเสียบไม้จิ้มฟันลงไปในเนื้อ และเมื่อพบว่าไม่มีน้ำใสๆออกมาแล้ว ก็เป็นอันใช้ได้ เมื่อเช็คว่าเนื้อสุกแล้วเช่นนั้น ก็ปิดไฟ มุโคดะกล่าว เขายิ้มแล้วมองเข้าไปในหม้อจีนนั้น ระหว่างที่ลมควัน มุโคดะก็วางหม้อจีนเรียงกันเป็นแถว เพื่อทำเนื้อลมควันเพิ่ม ให้เยอะๆ คนงานทาสที่เดินผ่านไปผ่านมา ต่างก็พูดกันว่า เห็นยังอีก แล้วก็เดินผ่านไปก่อนนะ ดีที่พวกเขาไม่ได้ซักไซอะไรมากมาย หลังจากนั้นก็ปิดฝาทิ้งไว้ให้มันเย็น อืม กลิ่นลมควันนี่มันสุดยอดจริงๆ น่ากินมากเลย มุโคดะพึมพำกับตนเองเช่นนั้น เขาระงับความอยากอาหารเอาไว้ และเริ่มทำงานต่อไป เพื่อทำให้รสชาติเข้ากันได้ดี มุโคดะได้ห่อหมูสามชั้นของดันเจียนที่เย็นแล้ว ด้วยกระดาษชำระที่ใช้ในครัว และแช่ตู้เย็นเวทมนต์เอาไว้หนึ่งคืน ไข่ต้มปรุงรสและชีสคามองแบรลมควันก็แช่ไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนเช่นเดียวกัน ตู้เย็นเวทมนต์ในตอนนี้เต็มไปด้วยกลิ่นลมควันเลยละ มุโคดะเอาของที่อยู่ในตู้เย็นเวทมนต์ออกมา แล้วเก็บไว้ในกล่อง item box ชั่วคราว ถึงมันจะยุ่งยาก แต่ก็ต้องทำแบบนี้เพื่อความอร่อย พรุ่งนี้น่าจะอร่อยน่าดูเลยละ มุโคดะบอกกับตนเองเช่นนั้น แซนด์วิช บี แอล ที เป็นแซนด์วิชชนิดหนึ่ง ตั้งชื่อตามอักษรย่อจากในคำภาษาอังกฤษ ส่วนผสมก็คือเบคอน ผักกาดหอม และมะเขือเทศนะครับ ทำได้หลากหลายสูตรตามความชอบส่วนตัว มีหลากหลายรูปแบบ เช่นการใช้ผักกาดหอมประเภทต่างๆ ปิ้ง หรือไม่ปิ้งขนมปัง หรือเพิ่มมายองเนส รูปแบบที่โดดเด่นกว่านั้น ก็มีการใช้เบคอนไก่งวง หรือใช้เต้าหู้แทนเบคอน หรือนำผักกาดหอมออกทั้งหมดด้วยนะครับ ข้อมูลจากวิกิพีเดีย เฮ้ย เจ้าพวกนั้นขอกินทันทีเลยแฮะ มุโคดะพึมพำกับตนเองเช่นนั้น เมื่อวานนี้มุโคดะทำเบคอนหมูสามชั้นแบบง่ายๆ อย่างตั้งใจ และแน่นอนว่าสี่สหายจอมตะกะก็มาขอร้องเพื่อที่จะกินมันในทันที เช้านี้มุโคดะทำข้าวหน้าหมูสามชั้นของดันเจียนผัดมิโซะกับมะเขือม่วงและพริกหยวก แต่เฟลที่เห็นแล้วก็พูดว่านี่มันไม่ใช่ของที่เจ้าทำเมื่อวานไม่ใช่เหรอ ซึ่งกอนจิก็พูดเสริมมาว่าใช่แล้ว กลิ่นมันไม่เหมือนกันจริงๆด้วยนะนายท่าน โดราจังเองก็พูดว่าเมื่อวานเหมือนจะทำอะไรสักอย่างนะ เจ้าทำอะไรไปเหรอ ส่วนซุยก็กระโดดเข้ามาถามว่านายท่านทำอะไรเหรอ ของอร่อยอร่อยอยู่ไหน มุโคดะก็ทำจริงๆนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะให้เจ้าพวกนี้กินสักน้อย เมื่อวานนี้ทุกคนไม่ได้พูดอะไร มุโคดะก็เลยคิดว่าเจ้าพวกนี้คงไม่รู้เรื่องอะไร แต่ว่าดูเหมือนพวกเขาจะจำได้ ไม่ลืมเลย มุโคดะกะว่าจะกินเบียร์คนเดียวในช่วงบ่ายวันนี้ ก่อนที่จะให้คนอื่นได้กิน ในฐานะคนทำ มุโคดะก็อยากจะลองกินมันคนเดียวดูบ้าง แต่พวกเขากลับร้องขอมาซะได้ มุโคดะเลยบอกกับพวกเฟลไปว่าเดี๋ยวค่อยกินนะ ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้กินสักน้อย แต่พวกเขาก็จ้องเขม็งมุโคดะก่อนจะพูดว่า หรือว่าเจ้าจะไม่ให้พวกข้ากิน นายท่าน พวกเราจะไม่ได้กินงั้นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยแบบนั้นไม่ได้นะไฟ เจ้านาย ด้วยคำขู่และคำอ้อนของสี่สหายจอมตะกะเช่นนั้น มุโคดะจึงต้องยอมแพ้ในที่สุด เพราะพวกเขาจ้องมองมุโคดะด้วยสายตาที่น่ากลัวมากๆ สุดท้ายก็ตกลงกันไว้ว่าจะทำเบคอนหมูสามชั้นแบบง่ายๆให้กิน เป็นอาหารกลางวัน แล้วจะทำอะไรดีนะ มุโคดะที่กำลังคิดแบบนั้นก็นึกออกในที่สุด ใช่แล้วเอาแบบนั้นดีกว่า มุโคดะกะว่าจะกินเบียร์ในสวน วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมาก และมุโคดะก็อยากจะใช้ของที่ได้มาจากเมืองหลวง ตอนไปชำแหละเลวีอาธาน จริงๆแล้วมุโคดะซื้อเก้าอี้หนังมาเพราะชอบตั้งแต่แรกเห็น เก้าอี้ที่ทำจากหนังชิ้นเดียวตั้งแต่พนักพิงไปจนถึงที่นั่ง มันเป็นหนังสีน้ำตาลเข้มดูดีมาก มุโคดะชอบมันตั้งแต่แรกเห็น ถ้ามันแพงมุโคดะคงจะไม่ซื้อ แต่มันมีราคา สิบสาม เหรียญทอง ไม่ได้ถูก และก็ไม่ได้แพงเกินไป มุโคดะเลยซื้อมันมาทันที ไม่ได้ซื้อของนอกเหนือจากอาหารเท่าไหร่ แต่พอคิดว่าไม่รู้จะได้มาที่เมืองหลวงอีกเมื่อไหร่ มุโคดะก็เลยซื้อมันมาทันที แต่พอซื้อมาแล้วก็ไม่มีที่วางในบ้าน เพราะบ้านหลังใหญ่นี้มีเฟอร์นิเจอร์ที่หรูหราที่ขุนนางทิ้งเอาไว้อยู่แล้ว และในที่สุดมุโคดะก็นึกออก ถ้าได้นั่งเก้าอี้ตัวนี้ในสวน ท่ามกลางอากาศที่ดีๆแบบนี้ จิบเบียร์เย็นๆไปด้วย และกินเบคอนหมูสามชั้นแบบง่ายๆเป็นกับแกล้ม แบบนั้นก็คงจะสุดยอดมากๆ มุโคดะตั้งตารอในช่วงบ่าย แต่คงต้องยกเลิกเรื่องนั้นไป เพราะพวกเฟลมาขอร้องว่าอยากกินเบคอนหมูสามชั้น มุโคดะเลยคิดว่าจะทำแซนด์วิช บี แอล ที กินกันในสวน แบบนั้นก็คงจะดี แล้วมุโคดะก็จิบเบียร์เย็นๆไปด้วย ใช่ใช่เอาแบบนั้นแหละ โอเค ตามนั้นเลย อาหารกลางวันเป็นแซนด์วิช บี แอล ที ก็แล้วกัน แล้วก็จบการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย